ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันเช้าวันพฤหัสวันนี้นะคะ ก็แวะมาทักทายนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ แล้วก็มาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ เดี๋ยวพวกคุณตื่นมาทางเมืองไทย พี่ๆน้องๆ ก็จะเจอคลิปทำอาหารของพี่พิมนะคะ ดูนะคะ วันนี้วันพฤหัสพี่พิมจะทำอะไรทานนะคะ ก็เดี๋ยวมารุ้นกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ ขอบคุณถุงสวยๆ ใบนี้จากสามีนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะเซอร์ไพรส์น่ารักน่ารัก เดี๋ยวรื้อให้ดู โอ้ย มันไม่ออกค่ะ ต้องเทอย่างนี้เลย <laughs> นี่ค่ะ น้ำหอมค่ะ เห็นเราอยากได้มาก แกก็หาซื้อให้นะคะโอเคค่ะ ยังอยู่ในถุงพลาสติก ก็พี่พิมพ์ว่าจะไปเปลี่ยนนะคะ เพราะมันเป็นแค่ 1.7 ออนซ์นะคะ หรือ 50 ml พี่พิมพ์อยากได้ไซส์ใหญ่กว่านี้ค่ะ ก็คงจะไปเอาไซส์ใหญ่สุดนะคะ ซื้อทั้งทีเนาะ เพิ่มอีกไม่กี่สิบเหรียญก็จะได้ไซส์ที่ใหญ่ เดี๋ยวก็รู้ค่ะว่าราคาประมาณเท่าไหร่ เท่าที่รู้ไซส์ใหญ่สุดก็อยู่ประมาณ 130 เนาะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเย็นค่ะ แวะมาทักทาย แล้วก็มันให้ดูความ sweet ของสามีค่ะว่าน่ารักเพียงไหนนะคะ ความรักเพิ่มให้กันวันละนิดก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งที่แพงนะคะ ให้ดอกมงให้ดอกไม้ให้โน่นให้นี่ มันก็ถือว่าทำเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพิ่มความหวานในชีวิตนะคะ โอเคค่ะ โอเคนะคะ Have a good night ค่ะ บ๊ายบาย ใครที่อยู่ช่วง evening ก็ขอให้ have a good evening นะคะ บาย อ๋อไม่อยากไปอ่ะ ไม่เคยพูดเลยที่ต่ำกว่า 2 นาที <laughs> มีแต่งหน้าด้วย Naked Tree นะคะ แบบว่าสีแบบว่าชมพูม่วงๆ พอชุดชั้นในให้ดูเลยค่ะ สีม่วง เห็นไหม เป็นสายสีม่วงทุกอย่างก็ต้องม่วง feeling มันไปค่ะ feeling มันพาไปนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกการรีโพสต์นะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันไปอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เจอกัน 100,000 follower นะคะ จะทำอะไรดี โอ้โห 100,000หล่อนเพิ่ง 50,000หล่อนมั่นหน้ามากอีพิมพ์ อีกนานค่ะ ล้อเล่นนะคะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ บ๊ายบาย ลีโอ เอ้ยลีโอก่อน สวัสดีครับก่อน นี่ลีโอชอบให้เกาคางสำหรับคนที่รักลีโอนะคะ คนที่รักแมว Oh my gosh ลีโอ โอ้ my กัดละ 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 โอเคค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย มัว